สวัสดีครับ ช่อง LMT Group คลิปนี้เรามีเครื่องตัดแต่งกิ่งไม้จาก Maruyama รุ่น HT238DL และ BHT600DR เครื่องตัดแต่งกิ่งไม้รุ่นใบมีด สอง ด้าน จุดเด่นของทั้งสองรุ่นคือใช้ใบมีดจากแบรนด์ OCHIAI ที่คมกริบ ตัดกิ่งไม้ได้อย่างเกลี้ยงเกลาและด้ามจับที่สามารถหมุนปรับได้ ห้า ระดับ ระดับละ สี่สิบห้า องศา มาพร้อมเครื่องยนต์ สอง จังหวะขนาด ยี่สิบสองจุดห้า ซีซี คาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟรมมีห่วงมือจับขนาดใหญ่ เลือกมุมจับตามการใช้งาน เรามาดูความแตกต่างของทั้งสองรุ่นกันนะครับ มาเริ่มกันที่รุ่น HT สองสามแปด DL ความยาวใบมีด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร มีระบบสตาร์ทแบบ Reverse Start ที่ช่วยให้การสตาร์ทง่ายขึ้น และปลายท่อไอเสียอยู่ด้านหน้าตัวเครื่อง รุ่น BHT หกศูนย์ศูนย์ DR มาพร้อมความยาวใบมีด หกร้อย มิลลิเมตร ระบบสตาร์ทแบบมือดึงสตาร์ท ท่อไอเสียขนาดเล็กซ่อนอยู่ด้านหน้า อุปกรณ์ภายในกล่องของทั้งสองรุ่นจะประกอบด้วยตัวเครื่อง ประแจไข และคู่มือการใช้งาน สำหรับรุ่น BHT หกศูนย์ศูนย์ ดี จะแถมกระบอกผสมน้ำมันเครื่องเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ สามารถรับชมคลิปอื่นของทางบริษัทได้ที่ช่อง LMT Group นะครับ งานเกษตร งานสวน วางใจเรา Maruyama